เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าเมลิโอดัสกันนะครับผม ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ damage แรงระดับต้นๆของเกมเลยเนาะ damage ราวๆสองแสนไปปลายๆเลยนะครับผมนะ ถือว่าตัวนี้ถือว่าแรงมาก เดี๋ยวผมว่าจะอัพเขาให้ขึ้นเวลหนึ่งร้อยก่อนค่อยไปรีวิวเออ ของอัพนั้นไม่พอซะงั้นมันเหลืออยู่นิดหนึ่งอ่ะ มันเหลืออยู่ชิ้นหนึ่งอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมว่าไปหาซื้อก่อนดีกว่าฮะ อยากรีวิวตอนเวลร้อยเนาะ แบบนั้นน่าน่าจะดีกว่าผมว่านะ โอเค ตอนนี้เมลิโอดัสก็เวลร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า โอเค เป็นตัวละครตีกายภาพธาตุมืดนะครับผมนะ ได้ เอ่อ อะไรนะ ได้ stat มาเป็น range สองเนาะ ตีไกลสองโอเค แต่รู้สึกไม่ถูกใจยังไงไม่รู้อะ เดี๋ยวผมว่าผมจะไปหาสุ่มไอ stack นี้ใหม่ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวไปสุ่มก่อนดีกว่า ผมจำได้ว่าผมมี Star Remnant อยู่ ห้า อันเนาะ เดี๋ยวลองเสี่ยงดวงดูสักทีหนึ่งอะ จะได้อะไรเอ่ย ได้เป็น superior สามก็พอแล้วมั้งไม่ต้องเอาเยอะหรอก เอาเท่านี้ก็พอ ว่าแต่จะได้เป็นอะไรฟืบ ได้มาเป็น โอ้ superior สองโอเคเลย ได้ superior สองมาถือว่าโอเคเลยนะ อ่าไม่ไม่ถือว่าแย่นะผมว่า damage มันก็แรงเหมือนกันโอเค ดีใจมาก มาเดี๋ยวเราไปรีวิวกันดีกว่า ว่าเขาจะได้เท่าไหร่ ส่วนตัวละครตัวนี้ buff ที่เหมาะที่สุดนะครับผมก็น่าจะเป็น unique เนาะ เพราะมันวางได้สามตัวเนาะ damage นี่คือแรงโคตรพ่อโคตรแม่เลยนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเล่นในด่านของเอ่ออันด่านของนารูโตะเนาะผมหมู่บ้านทรายเนาะ ที่ผมมาเล่นด่านนี้ก็เพราะว่าต้องทำ quest อ่า Infinity รายวันเนาะได้ได้ด่านนี้ด้วยโอเค คือบางทีก็แปลกใจกับเน็ตตัวเองเหมือนกันนะ มันเหมือนมันไม่โหลดอะทำไมวะขึ้นขึ้นกูเต็มนะจริงๆ เอาจริงขึ้นขึ้นผมเต็มนะ อันนี้ผมเอากิวทาโร่มากะว่าจะมาฟาร์มคิวด้วยนะครับผมอ่ะ ของเขาเท่าไหร่นะเจ็ดเจ็ดพันห้าใช่ไหมของของกิวทาโร่เออเดี๋ยวเรามารีวิวเมลิโอดัสกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมขอวางตังก่อนนะสักแป๊บหนึ่ง โอเค เหมือนว่าตังของเรานั้นจะพร้อมแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะวางเมลิโอดัสตรงนี้เลยนะครับผมนะ เปิดมาตอนแรกนะครับผมเป็นตีทรงกลวยเนาะอ่าตีทรงกลวย damage ห้าห้าพันสองร้อยนะครับผม โอเคเอ่อระยะเวลาการโจมตีของเขาถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับผมนะ ส่วนระยะของเขาก็ไม่ถือว่าใหญ่นะครับผม ถือว่ากลางๆเนาะโอเค up up ขึ้นมาหนึ่งขั้นครับผมอ่า up ขึ้นมาหนึ่งขั้น damage ขึ้นมาเป็นหมื่นหนึ่งแล้วแล้วนะครับผมอ่า damage เพิ่มขึ้นมาเป็นหมื่นหนึ่งครับผมแล้วก็ไม่บวกอะไรเนาะแล้วก็ up ขั้นต่อไปนะครับผมจะเป็นการบวกเอ่อจะเปลี่ยนแอนิเมชันครับผมนะจะเปลี่ยนท่าเนาะเปลี่ยนท่าการการโจมตีนะครับอ่าเดี๋ยว ลองโอเค เราจะเปลี่ยนแอนิเมชันการโจมตีนะครับเห็นเห็นเขาตีแบบนี้เขาตีฮิตเดียวนะครับผมนะ เห็นเขาตีแบบนี้เขาตีแค่ฮิตเดียวนะครับผมนะอย่าไปหลงกลเขา คือมันก็น่าแปลกใจอยู่เหมือนกันนั่นแหละ น่าจะทำมาตีสักสามฮิตเนาะประมาณนี้ผมว่าโอเคนะ อืม เพราะว่าแอนิเมชันมันนานเนาะ เดี๋ยว เห็นไหมดู เขาตีแค่ฮิตเดียวจริงๆเว้ย <coughs> เดี๋ยวเราจะอัพเข้าไปขั้นต่อไปนะครับผม damage ขึ้นมาเป็น สองหมื่น เนาะ อัพขั้นต่อไป damage สองหมื่น อ่า เดี๋ยวอัพกันเลยนะครับผม โอเค อัพขั้นต่อไป damage ขึ้นมา สองหมื่นเก้าพัน นะครับผม อ่า แล้วก็ถ้าเราอัพขั้นต่อไปครับผมเขาจะเปลี่ยนท่าเนาะเป็นท่าอะไรก็ไม่รู้ อ่า อ่าน อ่าน อ่านยากอ่ะ ใครอ่านออกบอกผมด้วยนะครับผม มันคืออะไรวะ ความขยันอะไรสักอย่างนี่แหละ อ่า damage เพิ่มขึ้นมาเป็น สามหมื่นเจ็ดพัน เนาะ โอเค แล้วก็จะเพิ่มระยะเวลาการโจมตีกลายเป็น เจ็ดจุดสอง วิเนาะ ระยะนิดหน่อย โอเค อ่า เอาไป ก็จะเปลี่ยนท่า กลายมาเป็น เอ่อ ทรงกรวยเหมือนเดิมนะครับผมนะ เป็นการสร้างคลื่นดาบออกไปด้านหน้าเนาะ อ่า เป็นทรงกรวย ระยะค่อนข้างไกลนะ damage ค่อนข้างดีเลย อันนี้ก็ตีฮิตเดียวครับผมนะ แอนิเมชันตอนนี้ก็ยังตีฮิตเดียวอยู่ครับผม เดี๋ยวผมว่าปรับเขาเป็น large ดีกว่าไหมเขาน่าจะตีได้ดีกว่านี้เนาะคิดว่า ว่าไหม แล้วก็ตอนนี้ damage ของเขาก็สามหมื่นเจ็ดพันนะครับผม อ่า เอาขั้นต่อไปสี่หมื่นสี่พันนะครับผม อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่ง ดู ดู ดูเขาก่อน อ่า ปึ๊บ คือ แอนิเมชันมันทำมาตีสองรอบนะ เห็นไหมตอนตอนมันระเบิดก็อีกฮิตหนึ่งใช่ไหมมันมันทำมาได้นะเว้ย แต่เขาไม่ทำ <laughs> เอ้ย เห็นไหมเห็นไหมโอ้ไม่ใช่นี่ อันนั้นนี่หว่าเออไม่ใช่นี่ด่านด่านนี้ไม่ไม่มีตัวบินนี่หว่าโอเค นะโอเค เดี๋ยวผมว่าเรามาอัพขั้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมอ่า ตอนนี้กลายเป็น สี่หมื่นสี่พัน แล้วนะครับผมอ่าห้าหมื่นเก้าพัน แล้วครับผมเอาขั้นต่อไปครับผมดาบดำครับผม อะไรนะแปดหมื่นเก้าพันครับผมแปดหมื่นเก้าพัน แปดหมื่นอะไรวะดูไม่ทัน <laughs> โอเคจะเป็นการนะครับผม อ่าเอาอะไรนะ จะเป็นการสร้างดาบความมืดขึ้นมาที่มือขวาเนาะแล้วก็ฟาดไปด้านหน้าเหมือนกับอีอิจิโกะอะอารมณ์คล้ายๆกับอีอิจิโกะเลยดาบดาบมือมือซ้ายก็มีนะแต่แต่ไม่ฟันจะใช้มือขวาไม่เชื่อดู อ่ะ เห็นไหม เขาจะ รวมความมืดไว้ที่มือแล้วก็ฟาดไปข้างหน้าเห็นไหม ดาบดาบมันมีนะเว้ยแต่แต่มันไม่ใช้อ่ะอืมแปลกใจเหมือนกัน ก็ถือว่าแรงเลยนะครับผมแล้วก็ทรงกลวยของเขาค่อนข้างที่จะไกลเลยเนาะ แล้วก็อัพขั้นต่อไปครับผม damage ขึ้นมาแสนหนึ่งแล้วต่อไปครับผมบัตเตอร์ครับผมคือแบบ damage เพิ่มเยอะมากแล้วก็ระยะเวลาการโจมตีก็เพิ่มเยอะเช่นกันครับผมแล้วก็ระยะเพิ่มมาอีกนิดหน่อยครับ จากเท่าไหร่นะจากแสนหนึ่งหมื่นใช่ไหมจากหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกลายเป็นแสนเก้าเลยนะครับผมนะแต่ว่าค่อนข้างแรงเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคพออัพไปครับผมการโจมตีของเขาจะกลายเป็น Circle เอ โอ อี นะครับผม นะจะเป็นการกระโดดไปด้านหน้าครับผม มาถึงตอนนี้เขาจะตีสามฮิตแล้วนะครับผมนะจะเป็นตอนที่เขา warp ไปฟันรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตอนที่มีอะไรโผล่ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ระเบิดอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะอันนี้คือตีสามฮิตแล้วนะครับผม มาถึงขั้นนี้แล้วก็ ค่อนข้างที่จะเก่งแล้วครับเอาเอาถึงขั้นนี้คือเก่งแล้วแล้วก็จะมีขั้นท้ายอยู่ครับผมอีกขั้นหนึ่งครับผมบวกแทบจะบวก damage ล้วนเลย นะใช่ครับบวก damage ล้วนจริงๆครับผมกลายเป็นสองแสนสามครับผมนะอันนี้คือยังไม่มี buff ซากุระนะอ่าสองแสนสามครับผม ตีเป็น buster เออไม่ใช่ <laughs> ตีเป็น Circle เอ โอ อี เนาะ damage สองแสนสามระยะเวลาการโจมตีเก้าครับผม ส่วนระยะการโจมตีอยู่ที่ สามสิบสามจุดเก้า นะครับผมอันนี้เวลร้อยเนาะ แล้วก็อะไรนะมีอัตราคีเพิ่มมาอันนี้ EVO มันจะเพิ่มมาห้าสิบนะครับผมนะถ้าวางซากุระไปก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ สองแสนหกหมื่น เนาะ ก็ถือว่าแรงเลยนะครับผมสำหรับใครที่มี unique จะรู้ว่ามันเถื่อนแค่ไหนนะครับผมสำหรับเมลิโอดัสเนาะ นั่นน่าเสียดายที่วงการโจมตีเขาไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะผมว่ามันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ก็ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมนะแล้วผมก็จะอัพคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ